ความดีงามยิ่งทำเท่าไร ยิ่งสุขใจที่ช่วยคนให้ทุกข์ร้อนคลาย ร่วมมือด้วยใจ รับซื้อของเก่า รับซื้อของมือสอง ประมูลของเก่า รับซื้อขวดพลาสติก รับซื้อพลาสติก รับซื้อคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ และรับซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชนิด รับซื้อเศษเหล็ก พร้อมรับรื้อถอนโครงสร้างเหล็ก รับซื้อของเก่า โบราณ พระเครื่อง พระบูชา เหล้าเก่า รับซื้อพาเลทไม้ ถังขยะ แกลลอน ถัง 200 ลิตร รับซื้อเฟอร์นิเจอร์เก่า รับซื้อตู้อบซาวน่า ตู้อบสมุนไพร ตู้ไม้ทุกชนิด รับซื้อของใช้ส่วนตัวทุกชนิด เรารับซื้อของเก่า รับซื้อของมือสองได้ทุกชนิด เราขอท้าทั้งประเทศว่าเราคือ กลุ่มรับซื้อของเก่า รับซื้อของมือสอง เฉพาะทางที่มารวมตัวกันที่นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบอร์หนึ่ง